สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับครูปัดถนัดสอนนะคะ วันนี้ครูปัดจะมาแนะนำ Summer Course ค่ะ ครูปัดจะจัดให้เด็กๆไปเรียนภาษาอังกฤษณประเทศอังกฤษนะคะ เมือง Exeter ค่ะ ซึ่งเมืองนี้เป็นเมืองที่ถ้าเช็คในเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยจะติดหนึ่งในสิบของเมืองที่น่าอยู่ เมืองที่ปลอดภัย และเมืองที่เหมาะกับการไปเรียนภาษาอังกฤษและวัฒนธรรมอังกฤษค่ะ โดยเราจะไปประมาณ หก สัปดาห์เต็มนะคะ เดินทางประมาณวันที่ สามสิบ มีนา แล้วก็จบทริปวันที่ สิบ พฤษภา เดินทางไปปีหน้านะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ไปกับโครงการของครู แล้วได้อะไร แน่นอนค่ะสิ่งแรกเด็กจะได้ใช้ภาษาอย่างเต็มที่ เน้นการฟังพูด และได้ใช้ภาษาจริงๆในชีวิตประจำวันค่ะ เรียนรู้วัฒนธรรม เปิดประสบการณ์กับโลกใบใหม่ที่เด็กจะได้รับค่ะ ที่สำคัญคือเด็กรู้จักศักยภาพของตนเอง รู้ว่าตัวเองสามารถใช้ชีวิตในต่างแดนได้รู้จักการปรับตัวค่ะ ได้มีโอกาสฝึกฝนตนเองก่อนไปเรียนจริงๆในระยะยาวนะคะ เด็กๆหลายคนชอบภาษาอังกฤษมากขึ้นจนเปลี่ยนไปเรียนแผนเรียนที่เป็นภาคอินเตอร์เลยค่ะ นอกจากนี้แล้วความมั่นใจของเขายังไปสู่ผู้ปกครองนำผู้ปกครองไปเที่ยวเพิ่มได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญคือได้เพื่อนใหม่ๆ ได้อยู่สังคมกับร่วมกับคนอื่น รู้จักช่วยเหลือและแบ่งปันคนอื่นด้วยค่ะ มารับฟังจุดเด่นของโครงการของครูกันต่อเลยค่ะ จุดเด่นของโครงการ Summer Course ของครูนะคะ จุดประสงค์หลักเลยก็เพื่อฝึกภาษาให้เด็กอย่างเต็มที่โดยจะเน้นชั่วโมงเรียนที่มากกว่า แต่ว่าผ่านกิจกรรมที่ไม่น่าเบื่อ แล้วเด็กก็จะได้มีการเรียนรู้เพิ่มเติมตลอดเวลา ก่อนเรียนนะคะ เราจะมีการสอบวัดระดับภาษาก่อนเรียนว่าเด็กมีความสามารถแค่ไหน จะได้จัดเด็กเข้าไปสู่ห้องเรียนที่ถูกต้องและเหมาะสมกับเขาค่ะ เด็กๆจะมีเพื่อนร่วมเรียนเป็นชาวต่างชาตินะคะ อย่างเช่นแถบแถบยุโรปก็จะมีพวกเยอรมัน ฝรั่งเศส อิตาลี สเปน อะไรพวกนี้นะคะ ก็สลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเพื่อมาเรียนภาษาอังกฤษ และเด็กๆก็จะได้มีโอกาสมีเพื่อนชาวต่างชาติค่ะ ที่พักนะคะ จะเป็นที่พักแบบโฮมสเตย์ มีอาหารครบ สาม มื้อตลอดระยะเวลา ห้า สัปดาห์ เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กได้มีโอกาสเรียนรู้วัฒนธรรม และได้มีโอกาสฝึกพูดกับครอบครัวชาวอังกฤษตลอดทั้ง ห้า สัปดาห์นะคะ ถ้ามีโอกาสร่วมห้องกับชาวต่างชาติก็จะได้ฝึกภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ อันนี้เป็นไฮไลท์อีกอันหนึ่งที่ครูจะนำเสนอนะคะ คือครูมีการฝึก speaking เป็นการส่วนตัวให้กับเด็กๆด้วยอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง เด็กๆจะได้เพิ่มพูนความรู้เพื่อความมั่นใจในการเรียน โดยการจะมีการฝึกให้เขียน mind mapping นะคะ แล้วก็ให้สอนให้รู้วิธีการในการพูดหรือ discussion กันหน้าห้องนะคะ เด็กก็จะเก่งขึ้นเก่งขึ้นตามสัปดาห์ที่ได้ฝึกค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ ในวันเสาร์เราจะทัศนศึกษาเต็มวันทั้งหมด ห้า ครั้งค่ะ รวมถึงทริปลอนดอนด้วยนะคะ สัปดาห์ที่ หก เราจะไปอยู่ลอนดอนกันค่ะ ส่วนวันอาทิตย์จะเป็นวันที่เด็กๆอิสระค่ะ เด็กมีสิทธิ์จะเลือกอยู่กับครอบครัวของ host ก็ได้นะคะ อยู่บ้านก็ได้ เพราะว่าบางที host เขาก็จะมี จัดพาไปนู่นไปนี่เด็กๆอาจจะขอไปอยู่กับ host ก็ได้ หรือว่าจะไปเที่ยวนอกเมืองคือเป็นเมืองต่างๆ กับครูนะคะ ตามความสมัครใจ อันนี้จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะ อย่างเช่น ค่ารถไฟอะไรอย่างเงี้ยอาจจะประมาณสัก สองสาม ปอนด์ประมาณนี้ไม่ได้ไม่ได้เยอะค่ะ หรือว่าเด็กๆอาจจะอยากเดินเที่ยวเล่นในเมืองกับเพื่อนๆก็ได้นะคะ แล้วแต่เด็กๆเลือกเลย ข้อต่อไปนะคะ อันนี้คือเมือง Exeter เป็นเมืองที่มีความปลอดภัยสูงนะคะ ติดอันดับหนึ่งในสิบตามเว็บไซต์ต่างๆ ว่ามีความปลอดภัยสูงเลย แล้วก็ของครูเนี่ยจะรับเด็กประมาณ ยี่สิบ คนต่อคุณครูสองท่าน เพราะฉะนั้นการดูแลจะใกล้ชิดมากๆตลอดการเดินทางตั้งแต่รับเด็กๆที่สุวรรณภูมิเดินทางไปเรียนที่อังกฤษ และจนกระทั่งส่งถึงมือคุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครอง ตอนขากลับที่สุวรรณภูมิเลยค่ะ การเรียนเราเรียน ห้า สัปดาห์เต็มนะคะ ส่วนสัปดาห์ที่ หก เราจะไปทัศนศึกษากันที่ลอนดอน หนึ่ง สัปดาห์ แล้วก็จะพักโรงแรมนะคะ อันนี้ไม่มีการเรียนการสอนแล้ว สุดท้ายนะคะ สัปดาห์ที่อยู่ที่ลอนดอน เด็กๆจะนำความรู้ทักษะต่างๆ แล้วเขาก็มีความกล้าแล้วที่จะใช้ภาษาที่เรียนรู้มาตลอด ห้า สัปดาห์แรกนะคะ อนอกจากใช้ชีวิตที่ลอนดอนแล้ว ครูยังพาไปสถานที่สำคัญสำคัญต่างๆ ที่เป็นไฮไลท์ที่เด็กๆต้องไป เพื่อที่จะเอารูปต่างๆ มาฝากผู้ปกครอง และเด็กก็จะได้มีประสบการณ์ และได้เรียนรู้ในทุกแง่ทุกมุมของลอนดอนและประเทศอังกฤษค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กๆ และผู้ปกครองที่สนใจโปรแกรม Summer Course นะคะ โรงเรียนที่ครูจะพาไปเรียนคือโรงเรียน Globe English Center ซึ่งครูเบิร์ตกับครูปัดพาเด็กๆไปกันมาทั้งหมด สาม ครั้งแล้ว ปีนี้จะเป็นปีที่ สี่ และที่จะพาไปนะคะ หลักการของครูก็คือว่าเราจะมีการเรียน ห้า สัปดาห์ทำให้เด็กมีความมั่นใจทำให้เด็กมีศักยภาพในการรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีความสามารถมากแค่ไหน หลังจากที่เด็กๆเรียนรู้ได้ฝึกฝนวิทยายุทธของตัวเองครบ ห้า สัปดาห์ เด็กๆก็จะไปลอนดอน พอไปลอนดอนเนี่ยเป็นสัปดาห์ที่จุดประสงค์ของครูก็คือให้เด็กได้นำสิ่งที่เรียนมาทั้งหมดตลอดทั้ง ห้า สัปดาห์เนี่ยลองมาใช้จริง อย่างเช่นเขาจะสามารถใช้ความกล้าในการเดินทาง คือครูไปด้วยนะคะ แต่ว่าครูจะอาศัยเป็นผู้ตามในช่วงที่ตอนอยู่ลอนดอน เนื่องจากว่าครูเนี่ยเป็นผู้นำตอนอยู่ Exeter เนี่ยมา ห้า สัปดาห์แล้ว ตอนอยู่ลอนดอนครูจะปล่อยให้เด็กๆเป็นผู้นำและเราจะคอยเป็นผู้ตามอยู่ข้างหลังแทน เพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้ใช้ศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มที่นะคะ ก็เด็กๆก็จะ ได้เดินช้อปปิ้ง ได้เข้าสถานที่สำคัญสำคัญ ได้ขึ้น รถไฟใต้ดิน Underground ได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เด็กต้องการในช่วงเวลาหนึ่งสัปดาห์ในลอนดอน หลังจากกลับมาเนี่ยสิ่งที่ครูได้รับเป็น feedback กลับมาตลอดคือเด็กมีความมั่นใจเยอะมาก เด็ก ไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองมีความสามารถมากขนาดนี้ จนเด็กหลายๆคนเนี่ย สามารถที่จะพาพ่อแม่เนี่ยเดินทางไปประเทศอังกฤษเองได้เลยในปีถัดๆไปนะคะ ความกล้ามากขึ้นขนาดนี้เลยค่ะ คราวนี้เรามาพูดถึงจุดเด่นของโครงการครูเบิร์ตครูปัดนะคะ ซึ่งครูเบิร์ตครูปัดเนี่ย ที่จัด หก สัปดาห์ เพราะว่าจริงๆเราก็มีจุดจุดประสงค์นะคะ คืออันที่หนึ่งเลยคือต้องการฝึกภาษาเด็กอย่างเต็มที่ การที่เด็กๆได้อยู่ หก สัปดาห์เนี่ย เด็กๆจะได้ใช้ความรู้จริงๆ จากสัปดาห์ที่หนึ่งจนกระทั่งถึงสัปดาห์ที่หก นะคะ แล้วก็ครูเนี่ยจะเน้นชั่วโมงเรียนที่มากกว่า แต่ไม่น่าเบื่อ คำว่าไม่น่าเบื่อคืออะไร คือถ้าเกิดสมมติเป็นโรงเรียนไทยเนี่ย ก็จะนั่งอยู่ในห้องเรียนแล้วก็นั่งอยู่เฉยๆ แล้วก็นั่งฟังครูไปเรื่อยๆ แต่ว่าการที่เราเข้าไปเรียนในโรงเรียนสอนภาษาเนี่ย โรงเรียนสอนภาษาเนี่ยจะคอยดันเด็กให้เด็กๆเนี่ยได้พูดได้ฟังตลอดเวลา และเด็กเนี่ยจะได้ใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ทั้งที่โรงเรียนด้วยแล้วก็ที่บ้าน host ด้วยคือทุกอย่างเนี่ยเป็นการใช้ภาษาได้อย่างเต็มที่จริงๆ คือเราเคยลองว่าถ้าเกิดเราเอาเด็กอยู่แค่สามสัปดาห์เนี่ยเด็กจะเป็นยังไง คือเด็กกำลังจะพูดได้แล้วก็กลับบ้านแล้ว พอถึงสัปดาห์ที่สี่เอาเด็กเริ่มพูดได้แล้ว เริ่มมีความมั่นใจแล้วเอากลับบ้านแล้ว เราก็เลยเพิ่มจำนวนลองดูซิว่าพอเป็นหกสัปดาห์เนี่ยเด็กเป็นยังไง ปรากฏว่ามันดีเกินคาดมากจริงๆค่ะ เด็กแบบว่าสามารถที่จะสื่อสารได้ มีความกล้า มีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็โรงเรียนเนี่ยก็จะมีกิจกรรมต่างๆเนี่ย เป็นกิจกรรมที่เพิ่มเติมเสริมเพื่อฝึกการพูดและการฟังตลอดเวลานะคะ คราวนี้ก็บอกว่าให้ดูในหลักสูตรนะ คราวนี้ครูก็ขอข้ามมาที่หลักสูตร คือหลักสูตรของครูเบิร์ตครูปัดเนี่ยเราจะเน้นเรียนที่มากกว่าหลักสูตรอื่นๆ คือช่วงเช้าเนี่ยจะเหมือนหลักสูตรอื่นๆ คือเราจะเรียนจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ช่วงเช้า แต่พอช่วงบ่ายเนี่ยถ้าเป็นโครงการอื่นเขาจะพาเราออกไปเที่ยว ซึ่งการออกไปเที่ยวในช่วงบ่ายเนี่ยนั่งรถหนึ่งชั่วโมงไปนั่งรถหนึ่งชั่วโมงกลับได้อยู่ในสถานที่ที่เราจะไปเนี่ยแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งครูคิดว่ามันเป็นการเสียเวลานั่งรถมากกว่าที่จะเป็นการได้อะไรมากอะนะคะ ครูก็เลยจัดโปรแกรมของครูเบิร์ตครูปัดขึ้นมาเอง โดยการที่เราแบ่งจาก ห้า วันต่อสัปดาห์เนี่ย แบ่งมาเป็น สอง วันในช่วงบ่ายนะคะ คือเรียน เพราะฉะนั้นเราจะเรียนมากกว่าโปรแกรมอื่น แต่ว่าจะต้องได้ประโยชน์มากกว่าการออกไป นั่งรถเฉยๆ ไปกับ สอง ชั่วโมงแน่นอนนะคะ เวลาเด็กเรียนในช่วงบ่ายเนี่ยจะต่างจากช่วงเช้า เพราะว่าในช่วงบ่ายเนี่ยส่วนใหญ่คุณครูจะพาทำกิจกรรมนอกห้องเรียน กิจกรรมนอกห้องเรียน เขาก็จะแบ่งออกมาเป็นอย่างเช่น พาเด็กๆออกไปนอกห้องเรียน เช่นสัมภาษณ์คนท้องถิ่น หรือเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ เวลาสัมภาษณ์คนท้องถิ่นเนี่ยคุณครูก็จะให้เหมือนเป็นคำถามไป แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยไปสัมภาษณ์คนในท้องถิ่น ซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยเด็กๆก็จะรู้สึกว่าไม่ค่อยกล้า แต่พอผ่านจากสัปดาห์ที่หนึ่งวันที่หนึ่งที่เขาสัมภาษณ์ด้วยความไม่กล้าของเขาเนี่ยเริ่มทำครั้งที่สอง สาม สี่ ซึ่งแบบว่าเราทำกันหลายครั้งอะค่ะ แล้วคำถามเนี่ยก็เพิ่มความยากขึ้นเรื่อยๆ ยากขึ้นเรื่อยๆ ยากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เด็กรู้สึกมั่นใจมากขึ้น แล้วจาก feedback จากที่ครูวิ่งตามเด็กไปดูการสัมภาษณ์ของเขาอะนะคะ คือเห็นความมั่นใจมากขึ้นในทุกๆสัปดาห์ คราวเนี้ยคอมเมนต์ของเด็กๆหลังจากที่เขาเอ่อกลับมาถึงเมืองไทยแล้วเนี่ย เด็กหลายคนมากๆบอกว่าการที่เขากล้ามากขนาดเนี้ยเป็นเพราะสิ่งที่เขาเนี่ยเดินออกไปถามคนในท้องถิ่น สิ่งที่เขาต้องไปพยายามฟังคนในท้องถิ่นพูด ซึ่งมันไม่เหมือนกับครูในห้องเรียนพูด ทำให้เขาเนี่ยได้ฟังภาษาที่มันค่อนข้างมีการเปลี่ยนแปลง ค่อนข้างมีอะไรที่เขาต้องปรับตัวเยอะ เพราะฉะนั้นเขาจะรู้สึกว่าทุกวันมันคือความท้าทาย และเขาได้อะไรจากสิ่งนี้เยอะมากนะคะ ครูก็เห็นเด็กๆทำแต่ละอย่าง ครูก็โอ้โหรู้สึกเด็กได้อะไรเยอะมาก บางวันเนี่ยก็จะมีการให้เด็กๆเขียนบทละครนะคะ แล้วก็มีการแสดงละครนำเสนอผลงาน มีการทำโฆษณาเนี่ยนะคะ แล้วก็มีพาไปพิพิธภัณฑ์ แล้วก็ไปเก็บข้อมูลต่างๆจากพิพิธภัณฑ์ เสร็จแล้วพอวันศุกร์เนี่ยจะมีการทำเอ่อ Project Afternoon คำว่า Project Afternoon ก็คือเขาจะมีโปรเจกต์มาให้เรา ส่วนใหญ่ที่ครูเห็นจากการเข้าไป observe งานเนี่ยก็คือว่าเขาจะเอาสิ่งที่เราไปสัมภาษณ์คนในท้องถิ่นเนี่ยกลับมา presentation หน้าห้องเนี่ย เพราะฉะนั้นคือการทำกิจกรรมในวันตอนบ่ายนะคะ มันเป็นเฉพาะกลุ่มเรา เพราะกลุ่มอื่นเขาไปเที่ยวกันหมดแล้ว ช่วงบ่ายเนี่ยมันจะมีแค่เฉพาะกลุ่มเราอย่างเดียว เพราะฉะนั้นพอเราไปเก็บผลงานมา เสร็จแล้วพออีกวันหนึ่งเขาก็จะเอาเอาผลงานนี้มาให้เด็กๆเนี่ยทำ presentation หน้าห้อง เด็กก็จะได้มีความกล้าในการพูดมากขึ้น เสนอผลงานโดยที่ไม่ต้องดูจากโพยนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นครูเห็นว่าจุดนี้มันเป็นจุดที่แบบมันมันสำคัญมากจริงๆในการเพิ่มความมั่นใจกับเด็ก แล้วแบบเราได้ทำอย่างเงี้ยสัปดาห์ละสองครั้งนะคะ ส่วนอีกสามวันที่เหลือเราทำอะไร เนื่องจากว่าโปรแกรมของเราจะไม่ได้มีการเดินทางไปนอกเมืองในวันจันทร์ถึงศุกร์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นช่วงบ่ายเนี่ยเด็กๆจะได้มีโอกาสทำกิจกรรม กิจกรรมเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ เหมาะสำหรับเด็กวัยรุ่นเหมาะมากจริงๆค่ะ อย่างเช่นมีการปีนผาจำลองพายเรือแคนูลองเด็กก็จะได้ไปในกิจกรรมที่เขา เอ่อได้ทำจริงๆอ่ะเนี่ยอย่างเด็กบางคนเนี่ยไปปีนผาจำลองวันแรกเนี่ยไม่กล้าเลยคือแบบว่าชั่วโมงแรกไม่กล้าเลยนะคะครูส่วนใหญ่ครูจะมักจะทำปีนผาจำลองเนี่ยสองครั้งเพื่อจะดันเด็กให้เด็กแบบว่าลองทำสิเพราะจริงๆมันปลอดภัยมันมีตัว safety นะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วกิจกรรมแบบนี้มันเป็นไฮไลท์เด็กที่ด้วยความที่เป็นวัยรุ่นน่ะเด็กก็จะ เหมือนได้ปล่อยพลังเรามาดูความสนุกกันนะคะความสนุกเนี่ย มันสนุกตรงที่ครูเบิร์ตก็ลงไปเล่นด้วยอันนี้ครูเบิร์ต เพราะว่ามันกิจกรรมมันสนุกทุกอย่างเลยอะค่ะเราขนาดเป็นครูเนอะเราก็ยังรู้สึกว่า ลงไปเล่นด้วยดีกว่าเพราะว่าเอาจริงๆนะเป็นเพราะว่ายิ่งถ้ามีครูลงไปเล่นด้วยเนี่ยเด็กก็จะยิ่งรู้สึกว่าเอ้ยทุกอย่างมันปลอดภัยทุกอย่างมันโอเค ครูเองยังลงเล่นเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่คือครูรู้สึกปลอดภัยมากๆกับทุกๆกิจกรรมที่ครูลงไปเล่นด้วยหรือแม้กระทั่งไม่มีไม่มีกิจกรรมไหนที่ครูเบิร์ตไม่ลงเล่นด้วยครูเบิร์ตเล่นด้วยทุกกิจกรรมค่ะ ส่วนครูปัดก็จะมีหน้าที่ในการช่วยถ่ายรูปไม่งั้นก็จะไม่มีคนถ่ายรูปครูปัดก็จะสลับกับครูเบิร์ตบ้างเป็นบางกิจกรรมแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะวิ่งไปวิ่งมากันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นเอ่อการ พายเรือเรือนี้มันจะเป็นสองกิจกรรมนะคะเรืออันนี้จะเป็นเรือที่แข่งกัน นั่งสามคนก็จะประมาณสักห้าเรือหกเรือประมาณนี้ค่ะห้าลำหกลำนะคะก็จะแข่งกันความสนุกก็จะต่างกันแต่ว่าเขาก็จะสอนให้เด็กๆเนี่ยใช้ไม้พายยังไงคือทุกอย่างครูที่สอนมาเป็นครูที่สอนเนี่ยเขาจะสอนเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเด็กก็ต้องเรียนรู้การทำกิจกรรมทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษก่อนที่เขาจะให้เด็กลงไปเนี่ยเขาก็จะต้อง ดูซิว่าเด็กเข้าใจจริงหรือเปล่ามีการสอบถามมีนู่นมีนี่เพราะฉะนั้นเด็กๆเนี่ยได้ทำความรู้ได้เรียนรู้ผ่านการทำกิจกรรมจริงๆส่วนนี้จะเป็นเรือลำละสิบคนเพราะฉะนั้นก็จะเป็นสองลำแล้วก็แข่งกันนะคะลำไหนใครที่เอ่อเหมือนเตรียมกันมาดีๆก็จะสามารถที่จะไปถึงจุดหมายได้เร็วกว่าเป็นเพราะเอ่อมันก็จะเหมือนเป็นการช่วยกันคิดช่วยกันแก้ไขปัญหาว่าจะต้องทำยังไงดีเรามานะเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเด็กๆก็จะคิดเองทั้งหมดนะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมอย่างอื่นแล้วก็จะมีวันที่มีกีฬาด้วยถ้าวันไหนอากาศดีๆเด็กๆก็จะได้ออกไปเล่นกีฬานอกสถานที่ก็คือเล่นในสวนบ้างเล่นในยิมบ้างแล้วแต่ถ้าอากาศไม่ดีคือเล่นในยิมเท่านั้นแต่ถ้าอากาศดีก็คือเล่นใน park เลยนะคะ และกิจกรรมในการเล่นเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าแค่เข้าไปที่สถานที่ที่เล่นแล้วก็อยากเล่นอะไรก็เล่นไม่ใช่จะมี staff อะค่ะเขาจะคอยอธิบายเกมและเกมที่เล่นเนี่ยจะเป็นเกม เอ่อของอังกฤษอย่าง กีฬาเนี้ยก็จะเป็นคริกเก็ตคริกเก็ตกับเบสบอลจะไม่เหมือนกันเอ่อ staff ที่โรงเรียนจัด staff ที่โรงเรียนจัดเนี่ยไม่ใช่ครูด้วยนะคะ คือครูเนี่ยมีหน้าที่ในการสอน แต่ staff เนี่ยคือคนที่มีความเชี่ยวชาญในการเล่นคริกเก็ตจริงๆ ในการเล่นกีฬาทุกอย่างจริงๆ เพราะฉะนั้นคือไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรก็ตามโรงเรียนเนี้ยเขาก็จะแบบ คือเขาจะแฟร์มากโดยการที่คนที่มาสอนเนี่ยจะต้องต้องเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านนั้นจริงๆ ตอนเราลงเล่นเรือเนี่ยครูที่สอน staff ที่สอนก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องเรือลำนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นความปลอดภัยก็จะสูงมากนะคะ เนี่ย แล้วก็จะมีกะเนี่ยอันนี้เป็นอีกอันนึงครูที่เป็น staff เนี่ยเขาก็จะช่วยสอนวิธีการว่ากติกาของการเล่นเป็นยังไง ซึ่งเด็กไทยไม่รู้จักเกมนี้ เราก็ใช้กิจกรรมเรียนรู้ผ่านการทำกิจกรรมแทนนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นการเล่นตู้เกม ซึ่งโรงเรียนก็จะให้บัตรแบบเติมไม่อั้น เด็กอยากเล่นเท่าไหร่คือเล่นไปเลยภายใน หนึ่ง ชั่วโมงถึง สอง ชั่วโมงประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นการพาไปกิน เอ่อ เขาเรียกว่า afternoon tea ซึ่งเป็นสิ่งที่เด็กๆควรจะได้เรียนรู้วัฒนธรรมในการในการอยู่ประเทศอังกฤษ ก็มีการเล่นโบว์ลิ่ง อันนี้เป็นดิสโก้ แต่ดิสโก้เนี่ยไม่ใช่ดิสโก้ที่พาไปดิสโก้จริงๆไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเด็กของเราเล็ก เราไม่สามารถเข้าไปดิสโก้รวมกับคนอื่นได้ อันนี้จะเป็นดิสโก้ในโรงเรียนนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นถ้าอากาศไม่ดีก็จะเข้ามาเล่นในโรงยิม อันนี้จะเป็น dodgeball เป็นแฮนด์บอลบ้าง เป็นอุ้ยกีฬาเยอะมากค่ะ แล้วก็เขาจะสลับเปลี่ยนกีฬาไปเรื่อยๆภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนี้ และอันนี้ที่ครูบอกว่าจะเป็นการเรียนรู้ผ่านการทำกิจกรรมนอกห้องเรียน อันนี้ก็จะไปวิหาร วิหาร Exeter นะคะ แล้วก็โรงเรียนก็จะมีคำถามเพื่อให้เด็กไปทำแบบสอบถาม แล้วก็ใครได้คะแนนเยอะที่สุดก็จะมีรางวัลให้ไปประมาณนี้ อันนี้เป็นวิหาร Exeter วิหารจะมีความใหญ่มากกว่าโบสถ์นะคะ วิหารจะไม่เหมือนโบสถ์ ไปที่นู่นเด็กก็จะได้เรียนรู้ว่าอ๋อนี่คือวิหารนั้นคือโบสถ์อะไรเงี้ย อันนี้คือการ bouncing ค่ะ คือสังเกตว่ากิจกรรมแต่ละกิจกรรมเนี่ยเป็นกิจกรรมที่เด็กๆจะชอบมาก มันคือการปล่อยพลัง มันคือความสุขของเด็กๆวัยรุ่น มัน มันไม่ใช่เป็นเพียงแค่การนั่งรถ แล้วก็วิ่งไปชะโงกทัวร์ถ่ายรูปตึ้งๆ เสร็จแล้วก็กลับมาขึ้นรถ มันไม่ใช่อะค่ะ มันคือความสนุกจริงๆ เหมือนเราได้ไปสวนสนุก แต่ว่าเป็นสวนสนุกที่เราได้ทำทุกๆ ทุกๆ สามวันต่อสัปดาห์อย่างเงี้ย คือมันสนุกมาก การันตีความสนุกได้เลยค่ะ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยครูก็จะพาเด็กๆไปทัศนศึกษา ก็จะมีไปโรมันบาส ไปสโตนเฮนจ์ อันนี้เด็กๆเอ่อโหวตกันเพื่อจะขอไปเอ่อสวนสนุก ครูก็พาเด็กๆไปสวนสนุก คราวนี้ภาพเนี้ยเป็นภาพเป็นการสื่อสารบอกว่า คือเด็กสามคนนี้ไม่มีใครรู้จักกันเลยแม้แต่คนเดียว ทั้งสามคนเลย เป็นเด็กที่ไปเดี่ยวกันทั้งสามคน แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เนื่องจากกลุ่มเรามันเล็กมากค่ะ มีประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ คนเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนื่องจากกลุ่มเล็กกิจกรรมเยอะ แล้วเวลาเราจะ เวลาเราอยู่ที่นู่นเนี่ย เราต้องอยู่บ้านโฮมสเตย์บ้านละสองคน เพราะฉะนั้นเด็กจะเริ่มต้นจากการมีเพื่อนจากโฮมสเตย์เดียวกันก่อน เข้ามาในห้องเรียนก็จะมีการแบ่งเลเวลตามชั้นเรียน เพราะฉะนั้นเขาจะได้เรียนอยู่ในห้องเรียนเดียวกันตามระดับชั้นของเขา เขาจะเริ่มรู้จักเพื่อนในห้องมากขึ้นนะคะ แล้วก็พอเลิก พอเลิกจากเรียนเสร็จก็มาทำกิจกรรม เพราะฉะนั้นมันกลายเป็น คือทุกอย่างมัน มันง่ายในการที่เขาจะสนิทกันเนี่ย เด็กเนี่ยสนิทกันกันภายในแบบ สองสาม วันแรกแล้วอะค่ะ คือเขามีเพื่อนลงมาถึงก็เจอหน้ากันอะไรเงี้ย กินข้าวด้วยกัน การที่ เอ่อ กลัวว่าจะไม่มีเพื่อนเนี่ย คือครูเบิร์ตให้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ที่จะแบบว่ากลัวจะไม่มีเพื่อนเนี่ย คือน้อยมาก อีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือแป๊บเดียวเลย สอง วัน เต็มที่สุดๆเลยคือ สี่ วัน คืออันเนี้ยคือจากประสบการณ์จริงๆที่ครูเบิร์ตเจอมานะคะ เด็กๆก็จะเนี่ย อย่างคนเนี้ยคืออายุน้อยที่สุดแล้ว อายุ สิบสอง ตอนที่ไป เขาก็มาจับคู่กับพี่ๆที่อายุเท่าไหร่อ่ะ อยู่ประมาณมห้านะคะ ประมาณนี้ก็เนี่ย แต่ละวันก็จะมีกิจกรรมที่ต่างกัน อันนี้จะเป็นครูนะคะ เวลาเราไปทำกิจกรรมอะไรก็ตามจะมีครู standby เป็นครูของเรียนเนี่ย อย่างน้อยหนึ่งคน อันนี้ก็จะเป็นครู อันนี้วัน เอ่อ รับประกาศนียบัตร แล้วก็เด็กๆเวลาทำกิจกรรม อย่างเช่นไปวิหารไปทำนู่นทำนี่เนี่ย ถ้าเกิดเขาทำคะแนนได้ดีที่สุดเขาก็จะได้รางวัลไปนะคะ ก็ทุกคนก็จะมี ไม่ใช่ทุกคน คนที่ทำได้เยอะที่สุดก็จะได้รางวัลไป อันนี้จะเป็น เอ่อ เที่ยวทัศน ทัศนศึกษาในวันเสาร์ คราวนี้ส่วนวันอาทิตย์เนี่ย เอ่อ ตามที่ครูได้แจ้งไปก็คือว่าเด็กๆเนี่ยจะอยู่โฮมสเตย์ก็ได้ คือเลือกจะอยู่โฮมสเตย์ เผื่อโฮมสเตย์จะพาไปเที่ยวได้ ถ้าเด็กๆไม่ได้ไปไหนอยากจะออกมาเดินช้อปปิ้งในเมืองได้ หรือถ้าเด็กๆคิดว่าไม่ได้อยากอยู่ในเมือง ไม่ได้อยากช้อปปิ้งในเมือง อยากจะออกไปที่อื่น ครูเบิร์ตกับครูบัตรก็เหมือนมีเวลาให้เด็กอยู่แล้วทุกๆวันอาทิตย์ ครูเองไม่ได้ไปไหนส่วนตัว ครูให้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเด็กๆอยู่แล้ว อย่างสัปดาห์นี้เราก็คุยกันว่า เออ เราไปทะเลกันไหม ก็โอเค ทุกคนสนใจ ใครไม่สนใจคืออยู่บ้านนะคะ ใครสนใจก็คือจัดการเตรียมตัวขึ้นรถไฟ ซื้อตั๋วรถไฟ คือวันอาทิตย์เป็นวันที่ไม่ได้รวมอยู่ในโปรแกรมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะมีการซื้อตั๋วรถไฟในการไปเที่ยว เอ่อ เมืองใกล้ๆ เวลาเราไปเนี่ย ค่ารถไฟก็ประมาณ สอง ปอนด์ สาม ปอนด์ ไม่เกินค่ะ ประมาณนี้มันถูกมากไปกลับนะคะ ก็เท่ากับว่า เอ่อ ไป สอง ปอนด์กับ สอง ปอนด์หรือไป หนึ่งจุดห้า กับ หนึ่งจุดห้า แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็อันนี้จะไปอีกประเทศหนึ่งที่เราเรียกมันว่าเวลส์ เป็นประเทศเวลส์ เอ่อ อยู่ติดกับประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็ไปเมืองที่ชื่อคาร์ดิฟ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศเวลส์ อันนี้ความสนิทของครู ประมาณนี้ก็จะอยู่กับเด็กทุกๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ส่วนวันหนึ่งสัปดาห์สุดท้ายก่อนกลับเราจะพาเด็กๆไปลอนดอน ลอนดอนตอนอยู่ลอนดอนเนี่ยจะไม่มีการเรียนการสอนไม่มีเรียนใดๆทั้งสิ้น เราใช้ความรู้ตลอด ห้า สัปดาห์ ที่เราเรียนกันมาจาก Exeter บวกทั้งความมั่นใจที่เด็กๆมีอย่างเต็มเปี่ยม เพื่อที่จะให้เด็กเนี่ยลองใช้ชีวิตด้วยตัวของเขาเองโดยที่มีครูเนี่ยเป็นผู้ตามอยู่ข้างหลัง เด็กๆสามารถที่จะทำทุกอย่างเองได้อย่างเช่นซื้อของกินเองครูจะไม่ช่วยแล้วนะคะ เด็กๆซื้อของกินเอง เด็กๆเอ่อซื้อตั๋วเอง เด็กๆทำนู่นทำนี่ทำนั่นเอง อย่างเวลาไปอย่างเงี้ย คือครูไม่ได้เป็นคนพาไปนะคะ ครูจะสอนวิธีการขึ้น Underground คือรถไฟใต้ดิน เด็กๆต้องพาครูไปสถานีแห่งนั้นให้ได้ อันนี้ก็คือสาเหตุว่าทำไมสุดท้ายแล้วเด็กทุกคนถึงสามารถพาพ่อแม่ไปประเทศอังกฤษได้ เพราะเราเทรนเด็กให้เด็กสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างเองได้ โดยที่เราเป็นผู้ตามตอนที่อยู่ลอนดอนเนี่ย เด็กบางคนเนี่ยแม้กระทั่งแบบว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ต่อราคา ค่าของกินค่าซื้อของเงี้ย เขาต่อราคาเองเลยค่ะ เขามีความมั่นใจนะคะ ครูจะพาไปบิ๊กเบนลอนดอนอาย พาไปแฮร์รี่พอตเตอร์สตูดิโอนะคะ ประมาณนี้ อ่า อันนี้ก็คือคร่าวๆเป็นกิจกรรมที่ครูได้พาไปทั้งหมดนะคะ โอเค ครูขอเพิ่มเติมหนึ่งจุดที่เป็นสิ่งที่ครูอยากให้ผู้ปกครองได้เห็นว่า เอ่อ การที่เด็กๆเนี่ยได้อยู่ร่วมกัน แล้วก็มีครูเบิร์ตครูปัดเนี่ยคอยอยู่กับเขาเนี่ย อย่างหลังเลิกเรียนเนี่ย ถ้าทุกๆสัปดาห์ทุกๆวันเด็กๆเลิกเรียนเสร็จก็ออกไปช้อปปิ้งมันเป็นอะไรที่ไม่ได้ไม่ได้สนุกทุกวันน่ะนะคะ คือการช้อปปิ้งมันก็มี limit ของเขาอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแบบอย่างบางวันเนี่ยพอเด็กๆเลิกเรียน เราจะมีเวลาแบบประมาณหนึ่งชั่วโมงหลังจากที่ก่อนจะเข้าบ้าน host เนี่ย ครูเบิร์ตครูปัดจะลองถามเด็กๆแล้วว่าวันนี้อยากทำกิจกรรมอะไรไหม อยากออกไปช้อปปิ้งหรืออยากจะอยู่เล่นในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย อย่าง เอ่อ อย่างกิจกรรมเนี้ยคือวันนั้นครูไปเจอลูกโป่งในเมือง ครูก็เลยถามว่าเด็กๆเนี่ย เอ่อ เลิกเรียนแล้ววันเนี้ยมีใครสนใจอยากเหยียบ อยากเหยียบลูกโป่งบ้าง แค่นี้เลยค่ะ โอ้โห วันนั้นคือสนุกมาก เด็กๆชอบมาก คือครูจะมักไม่ปล่อยเวลาให้เด็กๆเนี่ยเขา ว่างๆ แล้วก็นั่งเหงาๆ อย่างเงี้ย มันไม่ใช่วิสัยของครูเบิร์ตครูปัดอะค่ะ เราก็จะหาเกมนู่นเกมนี่เกมนั่นมาเล่นให้เด็กๆเนี่ยได้มีโอกาสได้ทำกิจกรรมร่วมกันมากกว่าการนั่งเล่นแต่มือถือตลอดเวลาที่ว่างอย่างเงี้ย เขาก็รวมตัวกันมาเลย ผมครับเล่นครับนู่นนี่นั่นครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้เนี่ย อันนี้คือไม่มีใครไม่เล่นนะคะ คือทุกคนเล่นหมด มันเป็นอะไรที่เออเราได้เห็นว่าเออเวลาเด็กๆมันไม่ได้อยู่กับมือถือเนี่ย เป็นอะไรที่เด็กๆมีความสุขเนอะ เด็กๆได้อยู่ด้วยกัน เด็กๆได้ทำนู่นทำนี่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอ่อมีอีกหลายอย่างมากๆที่ตอนพักอย่างเงี้ย ชั่วโมงหนึ่งตอนกินข้าวหลังกินข้าวเสร็จว่างอ่ะก็มานั่งเล่นนู่นนี่นั่นกันคือเยอะมาก มีสิ่งให้ให้เด็กๆเล่นเยอะมากนะคะ ตอนเย็นหลังกินข้าวเสร็จ เราจะมีกิจกรรมหลังอาหารเย็นหนึ่งครั้งต่อหนึ่งสัปดาห์ กิจกรรมก็จะหลากหลายแตกต่างกันไปเรื่อยๆ มีทั้งบอร์ดเกม มีทั้ง quiz แล้วก็มีไปดูหนัง มีโบลิ่ง มีเล่นเกม มีบิงโก คือกิจกรรมจะค่อนข้างหลากหลาย แต่ว่าเป็นการเพิ่มจากกิจกรรมตรงนี้มาอีกหนึ่งสัปดาห์ต่อหนึ่งวันนะคะ ตามนี้ก็ครูเบิร์ตขอจบการโปรโมท Summer Course Exeter ปี สองพันยี่สิบห้า เท่านี้นะคะ ผู้ปกครองท่านไหนหรือว่าเด็กๆคนไหนสนใจอยากถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อครูเบิร์ตครูปัดได้เลยนะคะ แล้วก็อยากให้รีบนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ครูเบิร์ตครูปัดอยู่ในขั้นตอนการจองตั๋วเครื่องบินแล้ว แล้วก็ถ้าตั๋วเครื่องบินเต็มก็โปรแกรมก็คือเต็มตามตั๋วเครื่องบินไปด้วย อาจจะไม่ได้ครบ ยี่สิบ คนนะคะ ก็อาจจะมี สิบห้า คนหรือ สิบ คนแล้วแต่เลยว่าตั๋วเครื่องบินเต็มก็คือจบแค่นั้นเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากแชร์ต่อให้คนที่ไม่ได้เรียนกับครูเบิร์ตครูปัด สามารถไปได้ทั้งหมด ไม่จำเป็นจะต้องเรียนกับครูเบิร์ตครูปัดอย่างเดียวค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ท่านใดที่สนใจโครงการของครูติดต่อสอบถามตามรายละเอียดที่ครูปัดลงให้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ